ได้ยินว่าห้องสี่กับห้องสองตีกันแล้ว ฮะ งั้นเราต้องไปดูซะแล้ว เจ้าจื้อกัง อย่าประมาท ตู้โยโย อย่าทำลายรูปแบบ ค่ะ พวกนายสองคนเบามือหน่อย อย่าให้ถึงกับบาดเจ็บจริงๆล่ะ โอเค รับทราบ พวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่ ยาก น้องสาว คู่ต่อสู้ของเธอคือตัวฉันเอง ฉันคนเดียวก็รับมือพวกนายสองคนได้สบาย แกดูถูกใครกันแน่ เจ้าจื้อเกิง หมอนี่ไม่เลวเลยนะ แน่นอนสิ เขาเป็นลูกน้องของฉันเลยนะ เออฉัน นี่เพื่อน ฉันจำได้ว่าเธออยู่ห้องสี่ใช่ไหม สองคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพวกเธอเหรอ ไม่ใช่นะ ฉันไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อนเลย ไม่ใช่เด็กห้องสี่เหรอ งั้นพวกเขาเป็นใครกันล่ะ อาจจะเป็นนักเรียนของครูหลิวจากชั้นเรียนนอกเวลา ชั้นเรียนศิลปะการต่อสู้อะไรนั่นนะ ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ สองคนนี้น่าจะเป็นนักสู้ ฝีมือยังดีอยู่นะ คงเป็นลูกศิษย์ของครูหลิวแน่เลย งั้นก็แปลว่า เขาเองก็น่าจะเป็นนักสู้ด้วยสิ ต้องหาโอกาสไปดวลกับหมอนี่หน่อยแล้ว เจอช่องโหว่แล้ว พวกเธออย่ารุมสิ สองรุมหนึ่งแบบนี้ไม่ยุติธรรมนะ ตู้โยโย เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ทำดีมาก รักษาสภาพแบบนี้ไว้ล่ะ ต่อไปเลย โยโย่สู้สู้เธอทำได้ จัดการเขาเลย เรากำลังแข่งแบบสองต่อสองอยู่นะ อย่ามองข้ามฉันสิ จริงๆ ฉันก็ไม่อยากจะลงไม้ลงมือกับผู้หญิงนะ แต่นี่เธอมาท้าฉันเอง บ้าเอ้ย เธอจะแพ้ให้ผู้หญิงได้ยังไงกัน เออ ฮึต่อให้เธอเก่งแค่ไหน ก็สู้ความคมของมีดไม่ได้หรอก เอ๊ะ ฉันคิดว่าการประลองอย่างพวกนักสู้อย่างพวกนายเป็นโอกาสดีในการพัฒนาตัวเอง แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะต้องเจอกับพวกต่ำตมแบบแก เฮยยี่ การแข่งของนักเรียน แกเข้ามาแทรกทำไม แข่งของนักเรียนงั้นเหรอ งั้นสิ่งที่พวกนั้นใช้มีด นี่เรียกว่าอะไรกัน เอ๊ะ นี่มันไม่เหมือนกับที่เราตกลงกันไว้นี่ อย่าเอานักเรียนมาบังหน้า คนที่ต้องรับผิดชอบคือนายต่างหาก หือ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ใช้แรงมากขนาดนั้นเลยนะ เขาถึงกับสลบไปเลยเนี่ยนะ เฮ้ นายโอเคไหม เฮ้ย ฉันจะเรียกรถพยาบาลให้นะ ทำไมอีกแล้วล่ะ ครูโรงเรียนนี้อีกแล้วเหรอ แล้วนักเรียนสองคนนั้นล่ะ หายตัวไปแล้ว เรื่องนี้มันแปลกๆแฮะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย วันถัดมา คุณครูเฮอครับ มีคนมาหา ใครมาหาผมเหรอ คุณคือครูเฮอใช่ไหม ใช่ครับ ขอถามหน่อยว่ามาหาผมมีเรื่องอะไรเหรอ ไปคุยกันที่อื่นดีกว่า คุณครูเฮอเป็นอะไรอีกแล้ว เหมือนจะมีเรื่องอีกแล้วล่ะ คราวนี้เรื่องใหญ่นะ ถึงขนาดมีตำรวจมาเลย ก็บอกว่าแค่จะเปลี่ยนที่คุยกันเฉยๆ ไงรู้สึกเหมือนถูกจับตัวไปก็ไม่รู้ เมื่อวานคุณไปมีเรื่องกับคนอื่นใช่ไหม มีเรื่องไม่มีนะครับ ไม่มีเหรอ แล้วใครเป็นคนทำให้หลิวเซียวต้องเข้าโรงพยาบาลล่ะ อ๋อ ถ้าคุณหมายถึงครูหลิวน่ะ เราไม่ได้มีเรื่องกันนะ แค่ฝึกซ้อม คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินว่าเหตุการณ์นั้นเป็นแบบไหน เฮ้อ เขาเป็นคนแจ้งความเหรอ เขาเสียชีวิตแล้ว อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ ตอนที่หามออกไปเมื่อวานเขายังดีอยู่เลย แถมฉันก็ไม่ได้เล่นแรงขนาดนั้น จริงๆ แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลเขาถูกโจมตีซ้ำอีกครั้ง ออกจากโรงพยาบาลแล้วโดนฆ่าเหรอ ใครทำกัน เรายังอยู่ในระหว่างสืบสวน เอ่อ จริงๆ แล้วเขายังไม่ตายนะ เมื่อกี้ทางโรงพยาบาลเพิ่งแจ้งมาว่าเขาฟื้นแล้ว ฮ่า โล่งอกไปที เดี๋ยวนะ พวกคุณหลอกผมใช่ไหม พวกคุณรู้อยู่แล้วว่าเขายังไม่ตายตั้งแต่แรก เอ่อ เราแค่อยากดูปฏิกิริยาของคุณนะ เขาถูกโจมตีจากด้านหน้า ถ้าไม่ตายก็อาจจะเห็นหน้าคนร้ายได้ เงินพวกคุณกำลังสงสัยว่าผมเป็นคนร้ายงั้นเหรอ เพราะคนที่มีปัญหากับเขาล่าสุดก็มีแค่คุณ และสามคนที่มีเรื่องกับคุณ สองคนเสียชีวิต หนึ่งคนบาดเจ็บสาหัส พวกเขาสองคนตายแล้วเหรอ ใช่ครับ ตอนเกิดเหตุมีแค่หลิวเซียวที่รอดมาได้ แต่เขายังไม่รู้สึกตัวดี ยังสอบถามอะไรไม่ได้เลย ผมไปดูอาจารย์หลิวหน่อยได้ไหมครับ เพื่อจะถามอะไรได้บ้าง เมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วว่าเขายังไม่รู้สึกตัว ไปได้ครับ ตามผมมา หา บอกแล้วไงครับว่าตอนนี้คนไข้ยังไม่สามารถตอบคำถามพวกคุณได้ ผมเข้าใจครับ พวกเขาแค่มาดูเฉยๆ ไม่รบกวนคนไข้แน่นอน อาจารย์ลี่นี่มันอะไรกันครับ ทำไมถึงต้องให้ผู้ต้องสงสัยมาพบผู้เสียหายแบบนี้ คราวก่อนฉันสามารถเห็นความทรงจำของเหวยชิงได้ งั้นก็น่าจะเห็นความทรงจำของเขาได้เหมือนกัน เออ อ้าคืออ้าทำไมความทรงจำถึงไม่สมบูรณ์ เหมือนมีบางอย่างจากภายนอกลบภาพบางส่วนออกไป หรือเป็นเพราะสมองของอาจารย์หลิวได้รับความเสียหาย คุณถามอะไรออกมาได้บ้างครับ เออ เขาเป็นแบบนี้ ฉันจะถามเขายังไงได้ล่ะ ฉันแค่ลองแตะดูว่าเขาเป็นไข้หรือเปล่า คุณเป็นนักสู้ใช่ไหม เอ๊ะ ฉันทำคดีมามาก เจอคนแบบพวกคุณมาหลายคนแล้ว แต่ฉันไม่เคยเห็นท่าทีที่คุณใช้เมื่อกี้ คุณมองเห็นอะไรได้หรือเปล่า ใช่ ฉันสามารถมองเห็นบางส่วนของภาพได้ แต่ตอนแรกฉันหวังว่าจะได้เห็นหน้าคนร้าย แต่ภาพกลับขาดหายไปบางส่วน บางทีฉันอาจจะหาคนมาช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของภาพนั้นให้คุณได้ จริงเหรอ ใช่ เขาชื่อว่าเฮอยี่ เป็นครูที่โรงเรียนมัธยมฉางเถิง ไม่คิดเลยว่าตำรวจคนนี้จะรู้เรื่องของนักสู้ด้วย ไม่รู้เลยว่าเขาไปรู้จักกับคนแบบไหนกันแน่ ใช่ เป็นครูพละ แล้วก็ยังเป็นครูประจำชั้นด้วย เหรอ อย่างนั้นสินะ รับทราบ เดี๋ยวเจอกัน เป็นไงบ้าง นักเรียนในชั้นของคุณมีคนชื่อ ตู้โหยโหย หยวนซานซาน และรี่ชูเหวินใช่ไหม ใช่ พวกเธอเป็นอะไรเหรอ หัวหน้าลี่ ทางเบื้องบนสั่งให้เรารีบกลับด่วน รับทราบ หนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้รอฟังข่าวจากผม เออ ขอโทษครับ ขอถามหน่อย ผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรเหรอครับ เขาคือหัวหน้ารี่ของพวกเรา ชื่อลี่หมิน ถึงฉันจะไม่เข้าใจว่าหัวหน้ารี่ไว้ใจนายได้ยังไง แต่นายก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยของเราที่กำลังจับตามองอยู่ ช่วงนี้อย่าไปไหนสุ่มสี่สุ่มห้า เออ ผมเข้าใจแล้ว เฮ้ย ฉันนี่แหละไม่อยากยุ่งกับเรื่องพวกนอกโรงเรียนเลยจริงๆ สองวันต่อมา ใช่เขาแน่ๆ นั่นไม่ใช่ครูประจำชั้นห้องสองเหรอ จริงเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมทุกคนถึงเอาแต่ชี้มาที่เรานะ แม้แต่คุณครูก็ยัง ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหมียวเหมียวเหมียว จะทำอะไรของนายเนี่ย เหมียวเหมียวเหมียว เรียกแมวหรือไงฮะ ครูเฮอ ในที่สุดคุณก็มาถึง รีบดูในเว็บบอร์ดของโรงเรียนเถอะครับ เรื่องใหญ่แล้ว ครูโรงเรียนฉางเฉินต้องสงสัยคดีฆาตกรรม ยังไม่ถูกจับ อาจจะมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลัง ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ความปลอดภัยของนักเรียนอยู่ที่ไหน ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวไม่สามารถให้ปากคำได้ อะไรวะเนี่ย คิดจะใส่ร้ายฉันเป็นผู้ต้องสงสัยฆาตกรรมจริงๆเหรอ ดูเหมือนมีใครบางคนตั้งใจจุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรหรอก พวกเราทุกคนเชื่อในตัวครูเฮอ รอแค่ครูหลิวฟื้นขึ้นมา ความจริงทุกอย่างก็จะกระจ่างแน่นอน แย่แล้ว เอ๊ะ ครูเฮอ เป็นอะไรไปครับ ถ้ามีใครกำลังวางแผนใส่ร้ายฉัน งั้นเป้าหมายที่มันกำลังจะจัดการก่อนเลยก็คือ ครูหลิว ถ้าไม่มีคำให้การจากเขา ฉันก็จะล้างมลทินตัวเองไม่ได้ หยุด คุณเข้าไปไม่ได้ ผมแค่มาเยี่ยมครูหลิว ผมเป็นเพื่อนร่วมงานเขา ผมรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณชื่อเฮอยี่ เป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีนี้ และเป็นบุคคลเฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วย เฝ้าระวังฉันงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าพวกคุณมั่นใจแล้วว่าฉันคือคนร้าย เอ๋ จริงเหรอเนี่ย ยังไงตอนนี้คุณก็ห้ามเข้าใกล้ผู้บาดเจ็บเด็ดขาด มันก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วย แต่ว่า ฮึม เขากลับถึงบ้านแล้ว ไม่มีใครอยู่กับเขาเลยตอนนี้ โอเค แบบนี้มันก็ตายแบบไม่มีหลักฐานแล้วสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามาโทษฉันนะ ทีแรกก็ตั้งใจจะจัดการแกไปพร้อมกันแล้ว แต่คนที่ฉันส่งไปดันพลาดท่าเฉยเลย สุดท้ายก็ต้องลงมือเองสินะ ว้า ฮึในที่สุดนายก็มาจนได้ นายมาอยู่ที่นี่ได้ไง เป็นไปไม่ได้ มีแต่นายที่มีพวกช่วยหรือไง พูดมา เบื้องหลังของนายคือใครกันแน่ แล้วทำไมถึงต้องจะเล่นงานฉันนัก ฮึโทษใครไม่ได้ แกมันเด่นเกินไป เราก็แค่ป้องกันไว้ก่อน เรื่องที่เหลือถ้าแน่จริงก็สืบเองละกัน มีอะไรผิดปกติไหม หัวหน้าลี่ไม่มีอะไรผิดปกติครับ ผู้เคราะห์ร้ายยังไม่ฟื้น มีแค่ผู้ต้องสงสัยเฮอยี่แวะมาตอนกลางวัน เฮอยี่ เขาเหรอ หยุดนะ อย่าหนี ใครกัน เฮอยี่ แย่แล้ว